You're listening to SATX Channel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Podcast สุขภาพดี ชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่เล็กๆสำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ว่าในทุกๆเช้าเมื่อคุณตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่คุณนึกถึงคืออะไรสำหรับหลายๆ คนคงหนีไม่พ้น กาแฟสักแก้วใช่ไหมครับ กาแฟเป็นเหมือนพลังงานสำคัญที่ปลุกเราให้ตื่นตัว พร้อมเริ่มต้นวันใหม่ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากาแฟแก้วโปรดของคุณกำลังแฝงไว้ด้วยภัยเงียบ ที่อาจส่งผลเสียต่อหัวใจ หลอดเลือด หรือแม้กระทั่งไตของคุณในระยะยาว วันนี้เราจะมาเปิดโปงความจริงที่หลายคนไม่เคยรู้เกี่ยวกับ 5 กาแฟอันตรายที่คนไทยยังดื่มกันอยู่ทุกวัน และที่สำคัญผมจะแนะนำวิธีดื่มกาแฟให้ปลอดภัย ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริง ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วแล้วก็ห้ามพลาดเรื่องราวในวันนี้เด็ดขาดครับ เอาล่ะครับ เรามาดูกันทีละประเภทว่ากาแฟแบบไหนที่คุณควรระวัง และทำไมถึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน 1. กาแฟกระป๋อง ความสะดวกที่แลกมาด้วยความเสี่ยงด้านสุขภาพมหาศาล มาเริ่มกันที่กาแฟกระป๋องที่หาซื้อง่ายได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยครับ หลายคนเลือกเพราะความรวดเร็วและสะดวกสบาย แต่เบื้องหลังความสะดวกสบายนี้ซ่อนภัยร้ายไว้มากมาย กาแฟกระป๋องส่วนใหญ่มีปริมาณน้ำตาลสูงมาก ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และหากบริโภคเป็นประจำ ก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานประเภท 2 อย่างมากครับ นอกจากน้ำตาลแล้ว กาแฟกระป๋องยังมักมีส่วนผสมของไขมันทรานส์ ซึ่งเป็นไขมันอันตรายที่เกิดจากกระบวนการแปรรูป โดยไขมันทรานส์นี้จะไปเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL และลดคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ในร่างกายอย่างชัดเจน สิ่งนี้เองที่ทำให้ผนังหลอดเลือดเกิดการอักเสบและสะสมไขมัน จนเกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง ตีบ ตัน ซึ่งนำไปสู่โรคร้ายแรงอย่างโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือแม้กระทั่งภาวะหลอดเลือดสมองอุดตัน ที่อาจทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือสโตรกได้ครับ ที่สำคัญคือ ปริมาณน้ำตาลและไขมันที่สูงมากนี้ยังเป็นภาระหนักต่อไต อาจนำไปสู่ภาวะไตวายหรือไตเสื่อมได้ในที่สุด หากคุณดื่มกาแฟกระป๋องทุกวัน ลองพิจารณาทางเลือกอื่นเพื่อสุขภาพที่ดีกว่านะครับ 2. กาแฟ 3 in 1 ครีมเทียมและน้ำตาล คู่หูอันตรายในซองเดียว กาแฟ 3 in 1 คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ได้รับความนิยมอย่างสูง เพราะความง่ายในการชง แต่คุณผู้ฟังครับ ส่วนประกอบหลักของกาแฟ 3 in 1 แทบจะทุกยี่ห้อ คือครีมเทียม ซึ่งส่วนใหญ่ผลิตมาจากไขมันปาล์มผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วน partially hydrogenated oil ทำให้เกิดไขมันทรานส์ขึ้นมา และแน่นอนครับว่าอีกส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือน้ำตาลในปริมาณที่สูงมาก การรวมตัวของไขมันทรานส์และน้ำตาลในกาแฟ 3 in 1 ทำให้ร่างกายต้องเผชิญกับความเสี่ยงหลายประการครับ ไขมันทรานส์จะไปเพิ่มระดับไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในเลือดอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เส้นเลือดทั่วร่างกายเกิดการอักเสบและอุดตันง่ายขึ้นมาก เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และเป็นภาระต่อการทำงานของไตในระยะยาว นอกจากนี้น้ำตาลที่สูงยังกระตุ้นให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคเบาหวาน การดื่มกาแฟ 3 in 1 เป็นประจำ จึงไม่ต่างกับการสะสมความเสี่ยงให้กับร่างกายคุณทุกวันครับ 3. กาแฟเย็น โอเลี้ยง หรือกาแฟโบราณ หวานชื่นใจแต่ทำลายสุขภาพไตและหัวใจ กาแฟเย็นหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อโอเลี้ยง หรือกาแฟโบราณ เป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่น และเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย แต่ความหวานเย็นชื่นใจนี้เองที่ซ่อนอันตรายไว้มากครับ ส่วนผสมหลักที่ทำให้กาแฟเหล่านี้มีรสชาติหวานมัน คือน้ำตาลและนมข้นหวาน ในปริมาณที่เรียกได้ว่ามหาศาลเลยทีเดียวครับ การได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปเป็นประจำ จะนำไปสู่ภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานประเภท 2 เมื่อร่างกายไม่สามารถจัดการกับน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อหลอดเลือดทั่วร่างกายทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและเสื่อมสภาพเร็วขึ้น เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และที่สำคัญคือสร้างภาระอย่างหนักกับไต จนอาจนำไปสู่ภาวะไตเสื่อมเรื้อรังได้ในที่สุดครับ ถ้าคุณรักสุขภาพและยังอยากดื่มกาแฟเย็น ลองพิจารณาการลดปริมาณน้ำตาล หรือเลือกใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลดูนะครับ 4. กาแฟที่มีส่วนผสมของน้ำเชื่อมปรุงแต่ง มิติใหม่ของความหวานที่อันตรายกว่าเดิม ปัจจุบันมีกาแฟหลายเมนูที่เพิ่มรสชาติด้วยน้ำเชื่อมปรุงแต่ง ไม่ว่าจะเป็นรสช็อกโกแลต คาราเมล เฮเซลนัท หรือกลิ่นผลไม้ต่างๆ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในร้านกาแฟชื่อดัง แต่คุณผู้ฟังครับ กาแฟเหล่านี้มักจะมีส่วนผสมของน้ำตาล ครีมเทียม หรือนมข้นหวานเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว และการเติมน้ำเชื่อมปรุงแต่งเข้าไปอีก ยิ่งเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำตาล และสารปรุงแต่งทางเคมีที่คุณจะได้รับเข้าไปในร่างกายมากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ปริมาณน้ำตาลและสารเคมีเหล่านี้ที่สะสมในร่างกายเป็นเวลานาน จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อระบบความดันโลหิตทำให้ความดันสูงขึ้น และยังอาจนำไปสู่ภาวะไขมันในเลือดสูงได้อีกด้วยครับ ความหลากหลายของรสชาติที่ดึงดูดใจ อาจแลกมาด้วยความเสี่ยงต่อสุขภาพที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะครับ 5. กาแฟท็อปปิ้งวิปครีม แคลอรี่ระเบิดและไขมันทรานส์ตัวร้าย สำหรับคอกาแฟสายหวานที่ชื่นชอบเมนูที่มีวิปครีมฟูๆ นุ่มๆ โรยหน้า ต้องระวังเป็นพิเศษครับ เพราะเมนูเหล่านี้เป็นเหมือนระเบิดเวลาทางสุขภาพเลยทีเดียว วิปครีมส่วนใหญ่ทำมาจากไขมันและน้ำตาลเป็นหลัก ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำตาลและไขมันทรานส์ในปริมาณที่สูงมาก ไม่ต้องพูดถึงแคลอรี่ครับ เพราะกาแฟแก้วเดียวที่มีวิปครีมเยอะๆ อาจให้พลังงานสูงถึง 400 ถึง 600 แคลอรี่ ซึ่งเทียบเท่ากับการกินอาหารหลัก 1 มื้อเลยทีเดียว การได้รับไขมันทรานส์และน้ำตาลในปริมาณมหาศาลจากกาแฟเหล่านี้เป็นประจำ จะเร่งกระบวนการอักเสบในหลอดเลือดทำให้ผนังหลอดเลือดเสียหาย เกิดภาวะเส้นเลือดอักเสบ อุดตัน และตีบตัน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงเพิ่มความเสี่ยงของภาวะหัวใจวายได้อย่างรวดเร็วครับ ลองคิดดูนะครับว่าความอร่อยไม่กี่นาทีแลกมาด้วยความเสี่ยงต่อสุขภาพในระยะยาว คุ้มกันไหมครับ เอาล่ะครับ ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งท้อใจไป เพราะกาแฟก็ไม่ได้เป็นผู้ร้ายไปซะทั้งหมด หากคุณเลือกดื่มให้ถูกวิธี และวิธีที่ดีที่สุด นั่นก็คือ กาแฟดำครับ ในเมื่อกาแฟที่เต็มไปด้วยน้ำตาล ไขมันและสารปรุงแต่งคือผู้ร้าย แล้วอะไรคือพระเอกที่จะช่วยกอบกู้สถานการณ์นี้ได้คำตอบคือ กาแฟดำครับ กาแฟดำที่แท้จริง คือเครื่องดื่มที่บริสุทธิ์ที่สุดจากเมล็ดกาแฟ ไม่มีการเติมแต่งนม น้ำตาล ครีมเทียมหรือท็อปปิ้งใด ๆ เข้าไปเลย ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้กาแฟดำแตกต่างจากกาแฟอันตรายประเภทอื่น ๆ และกลายเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพอย่างแท้จริง หลายคนอาจจะมองว่ากาแฟดำรสชาติขมไม่ถูกปาก แต่ถ้าคุณได้ลองเปิดใจและทำความเข้าใจถึงคุณประโยชน์มหาศาลที่ซ่อนอยู่ในกาแฟแก้วนี้ คุณจะรู้ว่ามันคือขุมทรัพย์ทางสุขภาพที่หลายคนมองข้ามไปครับ กาแฟดำอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มโพลีฟีนอลในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งเป็นสารที่ทำหน้าที่เสมือนเกราะป้องกันเซลล์ในร่างกายของเราจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด ป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ และยังช่วยชะลอความชราของร่างกายในภาพรวมอีกด้วยครับ ลองจินตนาการว่าทุกครั้งที่คุณดื่มกาแฟดำ คุณกำลังเติมเกราะป้องกันให้กับร่างกายของคุณนั่นเอง คาเฟอีนในกาแฟดำเป็นสารกระตุ้นธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายนำไขมันที่สะสมไว้มาใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญน้ำตาล ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือผู้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน การดื่มกาแฟดำก่อนออกกำลังกายยังสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบิร์นไขมันได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ และประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุด คือการช่วยให้เรารู้สึกตื่นตัวและมีสมาธิ คาเฟอีนในกาแฟดำจะไปออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ลดความเหนื่อยล้า และช่วยให้เราสามารถจดจ่อกับงานหรือการเรียนรู้ได้ดีขึ้น หลายคนจึงเลือกกาแฟดำเป็นเครื่องดื่มคู่ใจยามเช้า หรือช่วงบ่ายที่ต้องการเพิ่มพลังความคิดสร้างสรรค์ แม้กาแฟดำจะมีประโยชน์ แต่การได้รับคาเฟอีนมากเกินไปก็อาจส่งผลเสียได้เช่นกันครับ ปริมาณที่แนะนำคือไม่เกิน 1-2 แก้วต่อวันสำหรับคนส่วนใหญ่ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการใจสั่น วิตกกังวล หรือนอนไม่หลับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆหรือตอนเย็น ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟเพื่อไม่ให้กระทบต่อคุณภาพการนอนของคุณ สำหรับผู้ที่มีภาวะสุขภาพบางอย่าง เช่น โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ กรดไหลย้อนที่รุนแรง หรือโรคกระดูกพรุนที่รุนแรงได้ในระยะยาว ควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลก่อน ก่อนการบริโภคกาแฟอย่างสม่ำเสมอครับ เนื่องจากคาเฟอีนอาจกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ทำให้อาการกรดไหลย้อนแย่ลง หรือลดการดูดซึมแคลเซียม ซึ่งอาจส่งผลให้การกระดูกพรุนรุนแรงขึ้นได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ถึง 5 ประเภทกาแฟอันตรายที่ควรหลีกเลี่ยง และทำความเข้าใจถึงประโยชน์มหาศาลของกาแฟดำ รวมถึงวิธีการดื่มกาแฟให้ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ การเลือกดื่มกาแฟที่เหมาะสม ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากกาแฟอย่างเต็มที่ แต่ยังเป็นก้าวสำคัญในการปกป้องตัวเองจากโรคร้ายแรงต่างๆ ที่อาจเป็นภัยเงียบในอนาคตครับ จำไว้นะครับว่าสุขภาพที่ดีคือรากฐานของชีวิตที่ดี การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การเลือกกาแฟที่คุณดื่ม ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพของคุณได้ในระยะยาว หากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัย หรืออยากให้ผมหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้านใดเพิ่มเติม สามารถส่งข้อความมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำเสมอ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาใน Podcast นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำ การวินิจฉัย หรือการรักษาจากแพทย์ได้ คุณผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบ Podcast นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ